วันนี้วันศุกร์ช่วงที่สองนะครับเป็นเรื่องของปกิณกธรรม มีท่านสมาชิก อยากจะฟังเรื่องของมารห้านะครับว่ามารห้าคืออะไร นะครับเรื่องของมารห้าได้เคยพูดไปแล้วนะครับแต่คงเป็นปีแล้วนะฮะท่านสมาชิกผู้มาใหม่ก็ ยังไม่ได้ฟังก็ขอพูดถึงเรื่องของมารห้าอีกสักครั้งหนึ่ง มาร มารคืออะไรนะบอกมารคือผู้ที่ขัดขวาง ไม่ให้เรามีโอกาสทำความดีได้โดยสะดวกนะครับหรือ ขัดขวางการทำสมาธิบ้างการทำมรรคผล ให้สำเร็จ บ้างตามปรารถนานี่แหละนะครับมาร มีห้าประการนะครับท่านก็ลองสังเกตนะครับว่าในตัวของเราเนี่ยมีมารประเภทไหนบ้างนะเราจะได้คอยระวังนะครับแล้วก็ จะได้คอยวางจิตให้เป็นกุศลนะครับเพื่อป้องกันการทำงานของมารเหล่านี้ให้ได้ด้วย มารมีห้าประการนะครับประการที่หนึ่งเรียกว่าขันธมาร นะครับขันธมารถ้าบอกมารก็คือขันธ์ห้าของเรานี่แหละ เดี๋ยวตามบางท่านบอกเอ๊ะขันธ์ห้าเราเป็นมารได้ยังไงนะครับขันธ์ห้าของเราก็ดีออกครับเป็นมารสิครับก็คือท่านบอกว่าไอ้รูปนามขันธ์ห้าของเราเนี่ยเป็นมารเพราะว่า ถูกปรุงแต่งด้วยปัจจัยต่างๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องรูปขันธ์นะครับ ถูกปรุงแต่งด้วยกรรมบ้างด้วยจิตบ้างด้วยอุตุบ้างด้วยอาหารบ้างท่านที่จะศึกษาเรื่องของ รูปขันธ์ต่างๆเนี่ยนะครับก็มาเรียนที่พระอภิธรรมวัดศรีสุดารามก็จะเรียนเรื่องของรูปปรมัตถ์รูปยี่สิบแปดรูปนี้แหละนะท่านก็จะเห็นได้ว่าพวกรูปขันธ์ต่างๆเนี่ย ล้วนล้วนถูกปรุงแต่งด้วยปัจจัยคือกรรมนะกรรมเป็นผู้สร้างรูปให้เกิดขึ้นนะครับอุตุ นะจิตจิตเป็นผู้สร้างรูปที่เกิดจากจิตได้ด้วยนะครับความเย็นความร้อนสิ่งแวดล้อมต่างๆก็สร้าง ความเป็นไปของรูปได้แล้วก็อาหารที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยก็ยัง สามารถหล่อเลี้ยงบำรุงรูปขันธ์ของเราให้เจริญเติบโตได้อันนี้เป็นต้นทีนี้ เนื่องจากรูปนะครับรูปขันธ์ของเราเนี่ยถูกปรุงแต่งด้วยปัจจัยต่างๆนะครับมีความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปอยู่เสมอ รูปของเรามีความไม่คงทนนะครับบางครั้งก็ถูกบีบคั้นด้วยความหิวกระหายบ้างความเจ็บป่วยบ้างนะครับทำให้เราต้องคอยดูแลรักษารูปขันธ์ของเราอยู่เสมอ แล้วเขาเป็นมารได้ยังไงนะครับสังเกตนะครับบางที บางคนนะครับจะไปฟังธรรมจะไปทำบุญทำทานกัน วางแผนไว้ล่วงหน้าซะดิบดีแล้วนะครับเอาละพรุ่งนี้ตั้งความตั้งใจไว้ว่าพรุ่งนี้เราจะได้ไปเรียนธรรมะเรียนอภิธรรมที่มูลนิธิเป็นต้นหรือว่าเราจะไป ทอดพระป่าที่มูลนิธิแนบเหล่านี้นะครับบางท่าน เตรียมการไว้เป็นอย่างดีเลยพอถึงกลางดึกเกิดเจ็บป่วยนะครับอาหารเป็นพิษอาเจียนถ่ายท้องนะครับปวดหัวตัวร้อนขึ้นมา ตอนเช้าก็เลยไปทำกุศลไม่ได้นะดังนั้นก็เรียกนี่แหละขันธ์ห้าของเราแหละเป็นมาร คอยขัดขวาง การทำกุศลของเรานะครับดังนั้น การรักษาเรื่องรูปขันธ์ของเราให้มีสุขภาพที่ดีนะครับเป็นการป้องกันขันธมารโดยพระรูปขันธ์นี่แหละนะครับไม่ให้มาเล่นงานเรามาขัดขวางการทำความดีของเรา การ บำรุงรูปขันธ์ทำอย่างไรนะครับบอกว่ามีการออกกำลังกายอยู่ตามสมควรนะครับก็แล้วแต่วัยนะครับถ้าวัยหนุ่มวัยสาวก็อาจจะมีการวิ่งจ็อกกิ้งบ้างนะครับการกระโดดบ้างนะครับการบริหารส่วนต่างๆนะตามในคลิปใน YouTube ตอนนี้ก็มีค่อนข้างเยอะแต่ถ้าอายุมากหน่อยนะครับหกสิบกว่าเจ็ดสิบนี่ก็ จะไปวิ่งกระโดดอย่างนี้มันก็อันตรายหกล้มขึ้นมา ก็เป็นเรื่องลำบากเออพูดถึงหกล้มนะครับ การหกล้มเนี่ยก็เป็นทำให้ขันธมารนี่มาเล่นงานเราได้เหมือนกันโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับตั้งแต่ หกเจ็ดสิบนี่แหละขึ้นไป ท่านบอกต้องระวังนะฮะเรื่องการ การล้มเนี่ยอย่าให้เกิดการล้มเชียวล้มขึ้นมาแล้วกระดูกหักได้ง่ายๆนะครับแตกร้าวนะครับทำให้เดินเหินไปไหนก็ลำบากอันนี้ก็เป็นขันธมารอีกชนิดหนึ่ง ฉะนั้นการบำรุงรักษารูปขันธ์สำหรับผู้สูงอายุก็คือต้องหมั่นออกกำลังกายเบาๆด้วยการเดินบ้างการแกว่งแขนบ้างต่างๆเหล่านี้นะครับก็ จะทำให้ร่างกาย มีสุขภาพแข็งแรงนะครับไอ้รูปขันธ์จะได้ไม่ไปเป็นมารขัดขวางเรานะครับหรือการรู้จัก รับประทานอาหารที่ดีเป็น ประโยชน์ต่อร่างกายนะครับก็จะทำให้รูปขันธ์เราไม่มีโรคภัยไข้เจ็บจากอาหารต่างๆนะครับเช่น โรคอ้วนโรคไขมันโรคเบาหวานต่างๆเหล่านี้ นะครับดังนั้นการออกกำลังกายการรับประทานอาหารที่ดีก็เป็นการบำรุงรูปขันธ์ที่ดีนะครับและก็ การรักษาจิตใจให้ปลอดโปร่งอยู่เสมอนะครับ จิตใจให้เป็นกุศลจิตใจให้แช่มชื่นนะครับด้วยการทำบุญกุศลเสมอ ก็ทำจิตใจที่ปลอดโปร่งก็ทำให้รูปขันธ์ของเราเนี่ยใช้งานได้ดีด้วยนะครับ มีคำ กล่าวไว้นะครับว่าห้าอ ห้าอนี่แหละเป็นเครื่องรักษารูปขันธ์ของเรา นะครับให้แข็งแรงอยู่เสมอถ้ารูปขันธ์แข็งแรงเราก็สามารถทำกุศลได้อยู่อย่างต่อเนื่องบ่อยๆนะครับไอ้รูปขันธ์จะมาเป็นมารขัดขวางเราไม่ได้นะอที่หนึ่งนะถ้าบอกว่าอที่หนึ่งคือ อารมณ์ดีอารมณ์ดีหมายถึงจิตเนี่ยให้เรามีความแจ่มใสเป็นกุศลอยู่เสมออย่าให้เครียดนะเพราะว่าจิตที่เครียดเนี่ยทำให้สุขภาพร่างกายแย่ด้วยนะครับโรคความดันต่างๆก็จะมาเกิดขึ้นได้ ฉะนั้นถ้าจิตเราแจ่มใสอยู่กับกุศลบ่อยๆไอ้โรคเครียดไม่เกิดขึ้นไอ้โรคความดันต่างๆก็จะไม่มานะครับอที่สองได้บอกออกกำลังกายเมื่อกี้ออกแสดงไปแล้วนะครับออกกำลังกายก็ให้เหมาะสมตามวัยของเรานะครับอที่สามอาหารนะอาหารกินแต่อาหารที่มีคุณภาพไม่เป็นโทษต่อร่างกายนะครับ ข้อสี่อากาศนะครับอากาศก็ต้องดีด้วยนะครับอากาศดีคืออยู่ในสิ่งแวดล้อมที่อากาศไม่เป็นพิษนะแต่ปัจจุบันในกรุงเทพก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับไอ้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยนะท่านบอกว่าถ้าสูดเข้าไปมากๆเนี่ยก็เป็นพิษกับร่างกายของเราได้ฉะนั้น การใส่หน้ากากอนามัยก็พอช่วยป้องกันเรื่องของ พิษ พี เอ็ม ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้แล้วยังป้องกันโควิดได้ด้วยนะครับแล้วก็อที่ห้าคือเมื่อกินอาหารเข้าไปแล้วต้องมีการขับถ่ายอุจจาระออกมาด้วยนะครับคนที่ ไม่ถ่ายนะครับไม่อุจจาระหลายวันเนี่ยท่านบอกมีโทษกับร่างกายนะครับเพราะอะไร เพราะอาหารที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยนะครับเมื่อสารอาหารถูกดูดซึมไปหล่อเลี้ยงร่างกายแล้วไอ้กากอาหารน่ะจะถูกขับถ่ายไปที่ลำไส้ใหญ่จะเตรียมขับถ่ายออกมาเป็นอุจจาระทีนี้ถ้าไม่ไม่ขับถ่ายก็จะเกิดโทษก็คือ เมื่ออุจจาระค้างๆในลำไส้ใหญ่นะครับลำไส้ใหญ่ก็จะดูดซึม ไอสารต่างๆในอุจจาระนี่แหละที่เป็นสารที่มีโทษนะครับเพราะว่า ไอสารอาหารที่ค้างอยู่ในอุจจาระเนี่ยมันถูกแบคทีเรียทำให้เกิดการหมักหมมแล้วก็เน่ากลายเป็นของเสียไปแล้วนะครับดังนั้นอุจจาระจึงมีกลิ่นเหม็นเพราะแบคทีเรียพวกนี้แหละเป็นแบคทีเรียที่ไม่ดี เมื่อร่างกายไม่ขับถ่ายนะครับลำไส้ใหญ่ก็จะดูดซึมพวกสารอาหารที่มีแบคทีเรียนี้แหละเข้าไปในร่างกายอีกก็ทำให้ร่างกายเจ็บไข้ได้ป่วยได้ง่าย ดังนั้นอที่ห้าก็คือต้องขับถ่ายอุจจาระให้ได้ทุกวันนะครับ ถ้าสักสองวันขึ้นไปไม่ถ่ายท่านจะต้องหาทางจัดจัดการในเรื่องนี้นะครับด้วยการรับประทานยาระบายยาระบายที่ดีที่ไม่มีโทษมากก็คือพวกสมุนไพรนะครับ สมุนไพรก็ตามสมควรนะครับมีสมุนไพรอะไรก็ไปถามร้านขายยาได้ว่า เมื่อทานแล้วจะช่วยการขับถ่ายได้ดี นะครับก็ได้ห้าออกบำรุงขันธ์รูปขันธ์เราขันธมารจะได้ไม่เล่นงาน มีนักศึกษานะครับบอกว่าห้าอไม่พอนะครับต้องมีหกอด้วยผมก็ถามว่าอที่หกคืออะไรก็บอกอที่หกเป็นภาษาจีนนะครับก็คือคำว่าอุกนะอุกแปลว่านอนหลับนั่นแหละอืมก็จริงนะครับ บางท่านเนี่ยอารมณ์ก็ดีอากาศก็ดีอาหารดีออกกำลังกายดีถ่ายอุจจาระก็ดีแต่ว่านอนพักผ่อนไม่พอเพียงนะการพักผ่อนนี้ก็สำคัญนะครับ บางคนบ้างานนะฮะบ้างานหักโหมกับงานจนดึกดึกดื่นดื่นนะครับนอนตีสองตีสามพอตีห้าตีหกโมงเช้าก็ต้องออกไปทำงานอีกแล้วนะการพักผ่อนคืนละสองสามชั่วโมงเนี่ยไม่พอแน่นอน นะก็จะสะสมให้ร่างกายเกิด ความอ่อนแอความอ่อนเพลียสะสมนะครับบางครั้ง ดูเหมือนสุขภาพดีแข็งแรงปกตินะครับแต่พอ อยู่ดีๆก็เกิดโรคหัวใจวายเฉียบพลันขึ้นมา อันนี้ก็เพราะว่าการนอนพักผ่อนไม่พอ ดังนั้น ถ้าเราไม่รักษารูปขันธ์ของเราให้ดีรูปขันธ์ของเราเกิดความอาพาธเจ็บป่วยก็จะเป็นขันธมารของเรานะครับเป็นมารที่หนึ่งนะครับ มารที่สองเนี่ยตัวดีเลยนะครับ กิเลสมาร กิเลสมารมารคือกิเลสนะครับกิเลสที่เป็นตัวกิเลสกามตัววัตถุกามเหล่านี้แหละนะครับจัดว่าเป็นมารเพราะว่าจะคอยครอบงำจิตใจของเรา นะครับไม่ให้ไปทำคุณงามความดีได้นะครับ แล้วก็กีดกั้นกุศลไม่ให้เกิดในตนด้วย บางคนนะครับบอกว่าจะไป เที่ยวเล่นช้อปปิ้งเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดนะไป เล่นกีฬาอะไรเนี่ยแหมแข็งแรงดีตลอดนะครับไปได้ตลอดนะฮะ พอคนจะชวนไปทำบุญเท่านั้นแหละนะครับบางทีกิเลสก็บอกว่าอืม วันเสาร์วันหยุด นะมีมีคนมาชวนไปเรียนอภิธรรมที่มูลที่เป็นต้นนะครับเออใจก็สนใจนะครับว่าอยากจะไปเรียนพระอภิธรรมดูซิว่าพระอภิธรรมเนี่ยคืออะไรมีประโยชน์อย่างไรนะครับแต่พอไอ้ความตั้งใจคิดอยากจะไป ไปเรียนในวันเสาร์อาทิตย์นี่แหละนะครับอยู่ที่กิเลสมารเข้ามาคอยยุแย่นะกิเลสในตัวเรานี่แหละว่าโอ้ยไปเรียนทำไมเสาร์อาทิตย์เป็นวันพักผ่อน เราต้องใช้เวลาไปหาความสุขใส่ตัวซิไปนั่งทำเรียนธรรมะให้เกิดความเครียดทำไมเสียเวลาเปล่าๆนะครับดังนั้นกิเลสก็จะมักจะชวนเราให้ไปกับเรื่องของความสุขทางกามนี่แหละนะครับเมื่อกิเลสยั่วยุนะและเราก็มีจิตใจไม่เข้มแข็งเราก็จะตามใจกิเลสมารอ่าก็ดีเหมือนกันนะครับไปช้อปปิ้งดีกว่า อันนี้เป็นต้น ดังนั้น วิธีป้องกันกิเลสมารไม่ให้มาคอยขัดขวางการทำบุญการทำกุศลการศึกษาธรรมต่างๆของเรา คือเราต้องมีสติอยู่เสมอนะครับว่า ไอ้กามสุขอะมันก็เป็นสิ่งที่ให้ความสุขกับเราก็จริงนะครับแต่ว่ากามสุขเหล่านี้มีแต่จะเพาะเพิ่มพูนไอ้ตัวตัณหาให้กับเรามากขึ้นเรื่อยๆนะการไปเรียนธรรมะเนี่ยเป็นการเรียนเพื่อขัดเกลากิเลสนะครับเพื่อเป็นการสั่งสมบุญกุศลสั่งสมความดีข้ามภพข้ามชาติได้ด้วยฉะนั้นเราอย่าไปตามใจกิเลสบ่อยนานๆตามใจสักครั้งบ้างก็ดีก็พอได้อยู่นะครับ ดังนั้นกิเลสมาเนี่ยน่ากลัวนะครับคอยยุแย่ให้เรา เลิกทำกุศลอยู่เรื่อยเลยนะครับ กิเลสตัวมารตัวที่สามเรียกอภิสังขารมารนะครับอภิสังขารมารเนี่ยเป็นตัวปรุงแต่งในการทำอกุศลและก็ปรุงแต่งแม้แต่การทำโลกียกุศลด้วย อภิสังขารมารเวลาปรุงแต่งให้เราทำฝ่ายอกุศล ก็มีลักษณะเหมือนกิเลสมารนั่นแหละจะคอยขัดขวางการทำกุศลของเราให้เราทำแต่อกุศลทำให้ชีวิตของเราตกต่ำไปเรื่อยๆ นะครับ ส่วน อภิสังขารมารที่เป็นฝ่ายกุศลล่ะมีด้วยเหรอท่านบอกกุศลเป็นความดีไม่น่าจะเป็นมารได้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นมารโดยทางอ้อมนะครับก็คือ ตัวอภิสังขารมารเนี่ยเป็น เป็นมารฝ่ายกุศลเพราะว่าอะไรเขาคือเจตนากรรมนี่แหละที่เป็นปัจจัยให้เราทำความดีในบุญกิริยาวัตถุบ้างทำความดีคือการเจริญสมถะจนได้ฌานบ้างนะ เมื่อเรา ทำกุศลเราทำฌานเราก็ต้องมีวิบากนะครับ วิบากก็คือผลจากกุศลหรือผลจากการทำฌานนั่นแหละทำให้เราต้องไปเกิดเป็นมนุษย์บ้างเทวดาบ้างพรหมบ้างนะครับทั้งรูปพรหมอรูปพรหมนี่แหละ ก็คือทำให้เรา ไม่สามารถจะหลุดรอดจากการเวียนว่ายตายเกิดไปได้นะครับเพราะว่าเมื่อเรามีการ ทำกรรมที่มีตัวกุศลเจตนาอยู่เราก็ยังต้องมีกุศลวิบากไปเวียนว่ายตายเกิดนะครับดังนั้นเป็นการแสดงความเป็นมารโดยอ้อมก็คือทำให้เราไม่สามารถจะพ้นจาก วัฏทุกข์ได้ ดังนั้นการจะเจริญกุศลให้พ้นจากอภิสังขารมารตัวนี้ได้ก็ต้องมีการศึกษาเรื่องของการ ศึกษาพระอภิธรรมให้เข้าใจเรื่องรูปนาม แล้วก็หาเวลาไปเจริญสติปัฏฐานนะครับ คือการปฏิบัติ เพิ่มพูนปัญญาของเรานะครับเพื่อให้เรา สามารถละไอตัวอัตตาตัวตนของเราจนในที่สุดสามารถละกิเลสทุกชนิดได้หมดนะก็คือการเจริญโลกุตระกุศลนั่นแหละจึงจะพ้นจากเรื่องของอภิสังขารมารในฝ่ายดีได้ มารที่สี่ชื่อว่ามัจจุมารนะครับมัจจุมารมัจจุมารคือความตายนะครับความตายเป็นมารได้อย่างไรครับเพราะความตายนี่แหละจะมาเป็นผู้กำจัดชีวิตของเราให้หมดสิ้นไปจากชาตินี้ทำให้เราหมดโอกาสทำบุญทำกุศลทำคุณประโยชน์ต่างๆต่อไปได้อีกนะครับดังนั้น มัจจุมารเนี่ยเป็นเป็นมารที่เราไม่สามารถเอาชนะได้นะครับเพราะเมื่อไหร่ที่เรามีความเกิดมัจจุมารมารอครับเรียกว่ารอพาเราขึ้นไปสู่แดนประหารเมื่อนั้นจะมาเร็วหรือช้านี่อีกเรื่องหนึ่ง ดังนั้นในฝ่ายของมัจจุมารเนี่ยเป็นเครื่องเตือนใจของเราได้ในกรณีหนึ่งนะครับก็คือ เมื่อเรารู้ว่าเรามีความเกิดเราก็ต้องมีความตายมาคู่กัน ความตายจะมาถึงเราไม่เร็วก็ช้าแน่นอน ฉะนั้น ช่วงเวลาที่เรายังมีชีวิตอยู่เราจึงควรจะต้องรีบสั่งสมบุญกุศลให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เพราะเมื่อถึงเวลาที่ มัจจุราชพญามัจจุราชมาเยือนเราแล้วเราก็หมดโอกาสจะทำกุศลในภพนี้ และเราก็ยังไม่แน่อีกว่าภพหน้าเราจะได้เกิดในสุคติภูมิอีกหรือไม่นะครับดังนั้นเรื่องของ มัจจุมารนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับแต่ก็เป็นเครื่องเตือนสติให้เราทำความดีทำกุศลกันให้มากๆเข้าไว้นะครับเพื่อเป็นเสบียงติดตามตัวต่อไปได้ในอนาคตนะครับเมื่อเราทำกุศลบ่อยๆแม้ขณะมัจจุมารมาพรากชีวิตเราจากชาตินี้แล้ว เราก็ยังมีสุคติเป็นที่หวังในภพหน้า เราก็ไปเจริญกุศลกันต่อได้ในภพหน้าอีกนะครับ ส่วนมารที่ห้าชื่อว่าเทวปุตตมาร เทวปุตตมารมารคือเทวบุตรเทวบุตรในที่นี้ท่านหมายถึงเทพบุตรผู้เป็นใหญ่ ในดินแดนชั้นปรนิมมิตวสวัตตีนะครับก็คือพญามาราธิราช ที่เป็นผู้ปกครองเทวโลกชั้นที่หกนะครับซึ่ง สมัยก่อนเนี่ยท่านน่ะเป็นจอมมารตัวดีเลยนะครับคือท่านจะคอยขัดขวาง องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานี่แหละตั้งแต่ตอนที่เป็นพระโพธิสัตว์นะครับ จะออกบวชก็คอยขัดขวางยุยงว่าโอ้ยท่านจะออกบวชทำไมเสียเวลา ไม่อีกเจ็ดวันท่านก็จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิได้ครองอำนาจในโลกหมดแล้วนะครับ เจ้าชายสิทธัตถะก็ไม่ได้ใส่ใจนะครับบอกจุดประสงค์ท่านก็คือการตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณนะครับ ตอนออกปฏิบัตินะครับ พญามารก็พา เสนามารเนี่ยมาคอยขัดขวางมาไล่ที่พระพุทธองค์ตรงใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ว่านี่ที่ของเราท่านลุกไปที่อื่นซะนะครับจนพระเจ้าต้องอาศัยบุญนะครับเรื่องของ บุญกุศลบารมีต่างๆที่ท่านทำไว้นะครับได้โดยบุคลาธิฐานก็คือให้พระแม่ธรณีมาช่วยเหลือในการนี้นะขับไล่พญามารไปสิ้นซากหมดเลยแม้ตรัสรู้แล้วก็คอยจะมา ยุยง ให้รีบๆปรินิพพานเป็นต้นนะครับ แต่ภายหลังภายหลังจากพระเจ้าปรินิพพานไปประมาณสองร้อยปีเศษเนี่ยนะครับท่านก็ได้กลับใจกลับเนื้อกลับตัว เป็นคนดีแล้วนะครับแล้วก็ท่านทั้งความปรารถนาที่จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ มารห้านะครับที่เกี่ยวข้องกับเราฉะนั้นเราก็ เมื่อรู้จักเขาแล้วเราก็จะได้รู้จักป้องกันมารห้าเหล่านี้ตามที่แสดงไปแล้วนะครับ หัวข้อต่อไปมีคำถามเรื่องจริตจริตหกนะฮะมีคนถามว่า จริตคืออะไรนะครับ จริตเนี่ยหมายถึงไอ้ความประพฤติต่างๆจนเกิดความเคยชินเกิดเป็นพื้นเพนิสัยเป็นกิริยาอาการที่ฝังติดค่อนข้างแน่นเลยนะครับเรียกว่าฝังติดเป็นสันดานนี่แหละ มักจะแสดงออกมาหกประการนะครับ คำว่าจริตในที่นี้มีทั้งจริตฝ่ายดีและไม่ดีนะครับนะฮะจริตหกประเภทมีอะไรบ้างประเภทแรกท่านบอกได้แก่ราคะจริตพฤติกรรมของคนที่มี ไอ้ความโลภคือราคะเป็นปกติ ประการที่สองเรียกโทสะจริตนะก็คือพฤติกรรมของคนที่มีความโกรธนะเป็นที่คนขี้หงุดหงิดที่โกรธเป็นปกติ ประการที่สามโมหะจริตพฤติกรรมของคนที่มีโมหะเป็นปกติ ประการที่สี่ วิตกกะจริตหรือวิตกจริตนะครับคนที่มีเป็นคนคิดมากเป็นปกติ ประการที่ห้าศรัทธาจริตพฤติกรรมของคนที่ มีความเชื่อนะครับมีความเชื่อเป็นปกติแล้วก็ประการที่หกพุทธิจริต พฤติกรรมของคนที่มีปัญญาเป็นปกตินะครับ ในเรื่องของจริตหก มีเนื้อหาค่อนข้างเยอะนะครับและท่านก็แสดงถึง บุคลิกลักษณะของคนมีจริตต่างๆเหล่านี้ รวมถึง เวลาปฏิบัติเนี่ยมีกรรมฐานอะไรที่เหมาะกับจริตไหน คงใช้เวลาค่อนข้างมากนะครับแต่รู้สึกรายการทางสถานีจะหมดลงแล้ว เรื่องจริตหกจะขอนำเสนอในครั้งต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านที่มีข้อสงสัยใดๆโทรมาหลังรายการได้ที่กับผมเทพฤทธิ์สาธิตการมณี ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด สาม สาม แปด นะครับท้ายที่สุดนี้ขอความสุขความเจริญความเป็นผู้มีปัญญาในธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ แม่เวลาไม่พอเนอะไม่เป็นไร สาธุครับเดี๋ยวคืนนี้ บุญกิริยาวัตถุอย่าพลาดกันนะครับเนื้อหาเรื่องของกุศลกรรมบทสิบบุญกิริยาวัตถุสิบน่าติดตามมากนะครับคืนนี้พบกันนะครับตอนทุ่มครึ่งนะครับ สวัสดีทุกท่านรับประทานอาหารวันศุกร์ใครไม่ติดกิจอะไรเชิญเชิญที่มูลที่แนบนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณต่อตรงคุณกัลยาคุณอันติมา คุณเดชาวุฒิคุณแตงสวัสดีครับพบกันคืนนี้ครับ สวัสดีคุณปูคุณเรนูคุณพีคุณป้าจงคุณพินคุณวรรณาสาธุครับพบกันคืนนี้ครับ คุณนายเดี๋ยวคืนนี้เจอกันสวัสดีครับ